สวัสดีครับ พบกับรายการ Technical Focus กับผมคณฆัส จิรเสวีนุประพันธ์ จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราไปดูกันในเรื่องของแนวโน้มตลาดเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่เราวางแผนกันไว้ตรงกันหรือใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับ แล้วก็แนวโน้มตลาดในวันนี้จะเป็นอย่างไรต่อนะครับ set เอ็กซ์เมื่อวานนี้สิ่งที่เรียนให้ทราบไปนะครับ เรื่องของการเกิดตัว closing white lower shadow นะครับ แล้วก็ สาม แท่งนะครับ ล่าสุดเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆหัวลูกศรนะครับ หรือว่า arrow นะครับ ภาพโดยรวมของเขานะครับ เขาพยายามที่จะเช็คขึ้นไปนะครับ แต่ว่าเช็คตาม step นะครับ จนกว่าเราเป็น leader นะครับ ก็สิ่งที่เราวางตัวเลขไว้นะครับ ก็คือการเบรกเส้น อี เอ็ม เอ สิบ นะครับ แล้วก็วางตัวเลขนะครับของแนวต้านแรกอยู่แถว หนึ่งห้าศูนย์ห้า หนึ่งห้าศูนย์ห้า นะครับ เลขที่ออกนะครับ เขาทำยอดสูงไว้ที่ หนึ่งห้าศูนย์ห้า ไว้ให้นะครับ แล้วก็ท่านเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับ หันซ้ายหันขวาแล้วก็ไม่มีใครตามนะครับ แล้วค่อยกดเขาลงนะครับ ตัวเลขนะครับก็ทรงตัวออกข้างไปนะครับ มาดูกันนะครับในส่วนของตัว set เอ็กซ์ในวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะครับ เราก็ไปดูแท่งเทียน แท่งเทียนเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ แท่งเทียนเป็นลักษณะ closing back นะครับ closing back line นะครับ จุดที่ตั้งข้อสังเกตก็คือระดับปิดใช่ไหมครับ ท่านจะเห็นว่าระดับปิดนั้นผมไม่ใช้คำว่าจงใจนะครับ เขาปิดเท่ากับบริเวณตัวปิดของวันก่อนหน้านี้นะครับ แถว หนึ่งสี่เก้าหก นะครับ พวกตระกูลนี้นะครับเป็นตระกูล meeting line อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเป็น meeting line นั้นจุดที่ตั้งข้อสังเกตก่อนนะครับ ก็คือตัวของตัวของตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งเขาก็ไม่ได้มีอะไรที่เสียหายนะครับ เพราะว่าเขาเช็คเขาเช็คตามแนวต้านแล้วก็กดเขาลงนะครับทำให้เราพอรู้แล้วว่าตัวของแนวต้านอยู่ที่สักประมาณเท่าไหร่นะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าไอ้เจ้าสองแท่งนะครับ ท่านลองสังเกตดูจากตัวแท่งวันก่อนที่เป็นแท่งเขียว แล้วก็แท่งทึบแดงจากเมื่อวานนี้นะครับ ถ้าเรารวมกันนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆตัวโดจิตัวโดจิอันหนึ่งนะครับที่เปิดปิดเท่ากันนะครับทำให้เป็นที่มาที่ไปนะครับ ต้นทุนเฉลี่ยของผู้เล่นไม่ควรย้อนกลับลงมานะครับ ผมใช้ตัวเลขของแนวรับแล้วก็แนวต้านไม่เปลี่ยนจากเมื่อฉบับที่แล้วฉบับที่แล้วนะครับ ก็คือใช้แนวรับเดิมนะครับ แถว หนึ่งสี่แปดแปด หนึ่งสี่แปดสอง นะครับทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับ ส่วนคนที่ชีวิตนี้ไม่ชอบไม่ไม่ชอบตั้งรับนะครับ มีความประสงค์ว่าจะใช้ breakout นะครับ ถ้า breakout นั้นตัว อี เอ็ม เอ สิบ อยู่แถว หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับ แล้วก็ถ้าเบรกขึ้นไปผมใช้แนวต้านเดิมไปก่อนนะครับ แถว หนึ่งห้าศูนย์ห้า หนึ่ หนึ่งห้าหนึ่งสอง ทำหน้าที่เป็นแนวต้านไปนะครับมาดูกันนะครับว่าแล้วตัวของ set ห้าสิบ จะได้ค่าแต่กับเท่าไหร่นะครับตัวของ set ห้าสิบ นั้นตัวเลขของเอ่อ set ห้าสิบ เขาแข็งแรงกว่าเมื่อเทียบกับ set Index อยู่นิดหนึ่งนะครับตัวเลขของแนวรับใช้ เก้าหนึ่งหก นะครับ slash เอ่อ เก้าศูนย์เก้า แล้วก็แนวต้านใช้ เก้าสองหก slash เก้าสามหนึ่ง นั่นเองนะครับมาดูกันในหน้าถัดไปนะครับข้อสรุปมันคืออะไรนะครับข้อสรุปนั้นการเกิดเป็น closing back line นะครับเอ่ออยู่ใน meeting line นะครับในส่วนของภาพตัวฐานของแนวรับใช้ฐานเดิมนะครับส่วนคนที่เล่น breakout ใช้ หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับแล้วก็ถ้าเบรกขึ้นไปใช้ตัวเลขเดิมนะครับแถว หนึ่งห้าศูนย์ห้า slash หนึ่งห้าหนึ่งสอง ทำหน้าที่เป็นแนวต้านไปนะครับมาดูกันในหน้าถัดไปนะครับเมื่อนำ set Index นั้นไปเทียบกับผู้เชี่ยวชาญของแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมขอเริ่มต้นจากคนที่เล่น Day Trade ก่อนนะครับคนที่เล่น Day Trade นั้นท่านกับผมตัวเลขแนวรับแนวต้านน่าจะใกล้เคียงกันนะครับเหลือแต่เหลือแต่การสร้างเงื่อนไขวันนี้ผมสร้างเงื่อนไขก็คือผมใช้ตัวเลขเดิมนะครับของฐานนะครับส่วนคนที่เล่น Breakout ใช้ตัวเลข เอ็ม เอ สิบ นะครับเป็นตัวตั้งนะครับมาดูกันในส่วนของคนที่เล่น Weekly Chart นะครับ Weekly Chart นั้นของท่านเป็นแท่งที่ยี่สิบสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับที่ท่านเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับยังไม่มีสัญญาณอะไรที่เป็นบวกเข้ามานะครับการต่อรองก็เป็นการต่อรองแบบเคี่ยวๆของท่านต่อไปนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว set Index นะเมื่อเทียบกับคนที่เล่น moving average นั้นเป็นอย่างไรนะครับเนื่องจากผมเล่นไปแค่สามเส้นนะครับเส้นสิบเส้นห้าสิบแล้วก็เส้นสองร้อยนะครับปัจจุบันนะครับคนที่ทำการบ้านอยู่ก็คือคนที่เล่นเส้นสิบนะครับก็คือเมื่อเบรกขึ้นไปแล้วดูลักษณะของแท่งเทียนนะครับว่ามีลักษณะแบบไหนนะครับถ้าแท่งเทียนสามารถที่จะปิดบวกแล้วก็ เลยขึ้นไปนะครับแล้วเราก็ค่อย ค่อยพิจารณานะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ถือว่ายังไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าเขาเบรกขึ้นไปแล้วก็กดลงมาก็เท่ากับเป็นแท่งทิพแดงก็ยังไม่มีอะไรที่ สมบูรณ์นะครับจนกว่าเขาเป็นแท่งแท่งเขียวแล้วก็ อยู่ระดับปิดเหนือ เหนือเส้นดังกล่าวนะครับ มาดูกันนะครับในส่วนของคนที่เล่น Momentum Indicator นั้นเป็นอย่างไรนะครับ Momentum Indicator นั้นมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่โฮหุ้นอยู่นะครับหลังจากที่เขาเล่น Oversold แล้วก็ดันขึ้นมานะครับพวก Fast Sto Slow Sto Modify Sto นะครับแต่ว่าถ้ามีจุดกลับตัวแล้วก็ค่อยรินขายนะครับตามแนวต้านที่กำหนดนะครับสำหรับคนที่เล่นแกนศูนย์เป็นหลักนะครับแล้วก็สกรีนหุ้นเข้ามานะครับก่อนอื่นก็ต้องยอมรับก่อนนะครับว่าจำนวนหุ้นลบนั้นยังคงปกคลุมมากกว่านะครับเมื่อเทียบกับจำนวนหุ้นบวกนะครับ แล้วก็การสกรีนหุ้นก็ท่านจะเห็นนะครับว่าเมื่อวานนี้ที่ประคองเข้ามา ก็จะมีบางส่วนเท่านั้นเองนะครับโดยเฉพาะจะเป็นหุ้น Big Cap ใหญ่ของตัว set ห้าสิบ นะครับบางส่วนนะครับพวกแบงก์บ้างนะครับ สื่อสารนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีในส่วนของพลังงานนิดหน่อยนะครับที่ค่อยประคองเข้ามานะครับมาดูกันนะครับในส่วนของ Volume Analysis นั้นเป็นอย่างไรนะครับคนที่เล่น Volume Analysis นั้นยังเล่นต่ำกว่า สี่หมื่น ล้านนะครับแล้วก็หุ้นที่ประคองเข้ามานะครับนิคมอุตสาหกรรมก็ ดับเบิลยู เอช เอ อมตะนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ KTB แบงก์กรุงเทพนะครับมี ADVANC LHFG เป็นต้นนะครับส่วนหุ้นแปลกๆก็ พี ที แอล เป็นต้นนะครับแล้วก็ส่วน ที่มีแรงกดดันนะครับก็ เดมโก้ นะครับ เอส แคป เอ็ม ที ซี เอส พี อาร์ ซี อี ซี เอฟ บี ที จี พวกนี้บางตัวก็อยู่ใน เอส บี แอล นะครับคอยกดไว้ให้ใช่ขอบรรทัดเดียวนะครับกรอบในการพิจารณาก็เลยทำให้ตัวเลขของแนวรับใช้ หนึ่งสี่แปดแปด หนึ่งสี่แปดสอง แล้วก็แนวต้านใช้ หนึ่งห้าศูนย์ห้า หนึ่งห้าหนึ่งสอง นะครับเมื่อนำตัวเลขดังกล่าวนั้นมาสร้างเป็นกลยุทธ์ทำอย่างไรนะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้น้อยกรอบในการ trading ของท่านอยู่ในกรอบที่กำหนดนะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้มากนะครับตราบใดที่สูงกว่าบริเวณแนวรับนะครับแล้วก็ในช่วงจังหวะที่มีการ breakout นะครับ ก็มีการเบรกขึ้นไปแต่ว่าใช้ตัวเลขของแนวต้านใช้ตัวเลขเดียวกันนะครับมาดูกันในเรื่องของหุ้นนั้นเป็นอย่างไรนะครับตัวของ ADVANC นะครับราคาหุ้นยังใช้ตัวเลขเดิมนะครับแถว หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองสอง ทำหน้าที่เป็นแนวต้านนะครับส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า สองศูนย์เก้า นั่นเองนะครับถัดมาเป็น KTB นะครับราคาหุ้นอยู่ในช่วงที่สำคัญนะครับกำลังทดสอบยอดสูงเดิมกับการทำยอดสูงถัดไปนะครับอยู่แถว สิบเก้าจุดเก้า ยี่สิบบาทสามสิบ ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า สิบแปดบาทเก้าสิบ นะครับถัดมาเป็นแบงก์กรุงเทพนะครับช่วงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ กลับมาที่บริเวณใกล้เคียง อี เอ็ม เอ สิบ อีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อเบรกขึ้นไปนั้นตัวเลขอยู่แถว หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกหนึ่งจุดห้า ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ LHFG นะครับราคาหุ้น มีการไต่ระดับขึ้นไปนะครับรูมในการพิจารณาอยู่แถว หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ถึง หนึ่งจุดหนึ่งหก ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า หนึ่งจุดศูนย์หก นั่นเองนะครับวันนี้ผมคณะค้าจิระเสวีนุปพานก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้เดี๋ยวเชิญพบรายการ The Strategist ในช่วงถัดไปนะครับสวัสดีครับ